ๆนะ
อ่าคอยถ่ายให้ป้าหน่อย
ไม่ต้องแม่บอกว่าให้มานาวินค่อยมานะนาวินเอ่อจับเฉยๆอยู่ตรงนั้นอยู่ตรงนั้นจับตรงนั้นไม่ใช่จับถ่ายรูปให้แม่กับป้าน่ะเออ
อ่าถ่ายให้ป้าหน่อย อ่าถ่าย ถ่ายรูปเออถ่ายรูปให้แม่หน่อย
เออไม่ต้องทำอะไรนะลูกอ่ะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยว
จับนิ่งๆอยู่ตรงนั้นเลย
หนึ่ง สอง
เอาแล้วถ่ายรูป
สาม
อ่าเอาอีก
เออ
เอาอีกถ่ายอีก
เอาอีกเอาอีกลูกเอาอีก
หนึ่ง สอง สามเออ
เอาอีกลูกอ่ะ
หนึ่ง สอง สาม
เอาอีกเอาอีกเอาอีกอ่ะอ่ะท่านี้ท่านี้ท่าขอบคุณป้า
หนึ่ง สอง สาม
โอเคอ่ะ
โอเคเอาละ
ได้แล้วเออ
เอาอีกเหรออ่ะเอา
หนึ่ง
เอาอีกก็ได้อ่ะ
สอง
เปลี่ยนท่ามา
สาม
เอาอีกเอาอีกอ่ะเอาไปไกลๆ
อ่ะ
เอาห่างๆไกลๆเออตรงนั้นเออตรงนั้นเลยลูกอ่ะ
ถอยอ่ะ พอพอแล้วพอแล้ว
หนึ่ง สอง สาม
แม่ยังไม่ได้ยิ้มเลย โอเคได้แล้วลูก
อ่ะ แล้ว
เอาไปคลิปอีกเอามามา